ท้ออยู่แล้ว รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆเลยทำไมชามันยังไม่ได้สักทีตามที่เราต้องการ กว่าจะลงตัวก็คือแบบผสมตัวนั้นผสมตัวนี้ กว่าจะได้มาก็ค่อนข้างหลายเดือนอยู่ค่ะ 3-4 เดือนได้อยู่ แม่จะชอบถามว่าเงินหายไปไหนหามาแล้วหายไปไหนอะไรเงี้ย ก็นี่แหละค่ะแม่เสียเงินไปกับการทดลองชานี่แหละเยอะที่สุดเลย ซื้อมาทดลองเงี้ยเรียนรู้ด้วยตัวเองก็เหมือนว่าเป็นค่าเรียนไปในตัว เหนื่อยทั้งแบบความคิดเหนื่อยทั้งลงแรงแอนตื่นตั้งแต่ตี 4เลยนะคะแล้วบางครั้งลากยาวจนถึง2 ทุ่มเลยก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงานบริษัทมาก่อนเคยคิดอยากจะกลับไปทำงานอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราเลือกทางนี้แล้วเราก็ต้องไปให้สุดจำคำที่พ่อบอกว่าเวลาทำอะไรก็ทำให้สุดกัดไม่ปล่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะทำต่อเลยสู้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชลิตาธรรมธรนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Tumtea มีดีที่ใบชาค่ะ ชาของเราเนี่ยค่ะจะมีแบบหลากหลายสัญชาติมากเลย คือถ้าเป็น signature ของร้านเราก็จะเป็นชาไทยคั้นสดนะคะ แล้วก็มีชาเขียวหมักนมสดค่ะ ชาซีลอนศรีลังกา ชาไต้หวันอบเย็น แล้วก็ชามาเลส้มอิดค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ จะมีเป็นชาชักสตูลค่ะ ที่เราจะเปิดตัวชาไทยคั้นสดจะแตกต่างกับร้านอื่น ก็คือว่าร้านอื่นเขาชักชาเขาจะชักกระไปกระมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าร้านเราค่ะใช้แบบการวิธีการคั้นสดแบบกะทิเลยค่ะ ก็คือแบบคั้นสดแบบให้เค้นให้ความเข้มของชามันออกมา แล้วข้อแตกต่างที่เราได้คือว่าน้ำชาของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มมากๆเลย แล้วลูกค้าที่มากินร้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะติดใจในความเข้มของชาเรา ไปเห็นที่ตลาดเห็นเขาคั้นกะทิอะค่ะ เห็นเขาคั้นแล้วแบบมันได้ทั้งหัวกะทิทั้งหางกะทิ ถ้าเราเอามาลองใช้กับชาของเราเนี่ย มันน่าจะได้ชาที่แบบเข้มข้นมากๆเลย แล้วก็เลยเอาลองมาประยุกต์ใช้ค่ะ ปรากฏว่าได้ผลดีมากๆด้วย ชาไทยของเราเนี่ยจะมีความหอมกลมกล่อมความมันค่ะ ความนัว แล้วก็เข้มชาขึ้นมา ชาไทยของเราเนี่ยค่ะจะอร่อยหรือไม่อร่อยคะขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใบชาที่ดีไหมแล้วเพราะว่าในการเลือกชาที่ดีนั้นค่ะจะนำมาซึ่งความหอมของชาใช่ไหมคะแล้วก็รสชาติที่เข้มข้นนะคะ แล้วก็สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือส่วนผสมที่เราใช้ในการทำน้ำชาของเรานะคะ ทางร้านเราใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของ Teapot ทั้ง Teapot ข้นหวานแล้วก็ข้นจืดเลยนะคะ เพราะว่า Teapot จะทำให้ชาของเราเนี่ยเด่นขึ้นชัดขึ้นไม่กลบกลิ่นชา แล้วก็ที่สำคัญได้ความหอมมันอร่อยด้วย เราก็เลยใช้ Teapot ในทุกๆชาที่เรามีในร้านเลย คุณภาพของ Teapot ค่อนข้างที่จะดีค่ะ อย่างที่บอก Teapot เนี่ยมาชูกลิ่นชาให้เราชาของเราเนี่ยหอมมันอร่อย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าหาซื้อง่ายตามท้องตลาดตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ตอนแรกอ่ะยังไม่ได้ผลตอบรับดีขายได้แค่ 5 แก้วเอง จาก 5 แก้วตอนนี้ก็น่าจะเกือบ100 แก้วได้ค่ะต่อวัน ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ เราเป็นคนที่แบบหาโอกาสด้วย ทำธุรกิจแล้วท้อใช่ไหมคะ อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเลย เวลาเราทำธุรกิจเนี่ยมันมีท้ออยู่แล้วค่ะ มันมาคู่กับธุรกิจอยู่แล้วเลยความท้อความเหนื่อยความอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องให้กำลังใจนะคะ คือให้กำลังใจตัวเราเองก่อนเนาะ เราก็ต้องทำต่อไปสู้แบบกัดไม่ปล่อยค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งก็จะเป็นวันของเราเองค่ะ ฉันต้องสู้ ฉันต้องแบบทำให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ล้มเลิก ตลาดหลังกระทรวงพลังงานนะคะ ก็คือจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา6โมงเช้าถึงบ่าย2ค่ะ แล้วก็มีอีก 2 ที่ก็ตลาดบางซ่อนค่ะ แล้วก็ตลาดเตาปูนนะคะ อันนั้นจะเป็นตลาดช่วงเย็นนะคะ เปิดตอนบ่าย4โมงเย็นจนถึง2ทุ่มสามารถซื้อได้ทุกวันเลยนะคะ ช่องทางติดต่อของเราจะมีที่เพจ Facebook นะคะ Tumtea ชาไทยคั้นสดค่ะ แล้วก็ TikTok Tumtea ชาไทยคั้นสดนะคะ Line Official ของเราก็จะเป็น Line แอดอะค่ะที่เป็นแอด Tumtea นะคะ เบอร์ติดต่อเบอร์ 0971459282 ค่ะ ก็มาชิมกันได้นะคะ